ครับสวัสดีครับมาติดตามนะครับความฝันของเกซินเนาะครับเนาะเกซินฝันแม่นครับคือเพิ่นฝันเข้าสู่งวดนะครับเด้อก็มาติดตามตัวเลขของเพิ่นครับเอาทางช่องมาทำคลิปใหม่เด้อครับเด้อของสำหรับเกซินครับเขาติดตามช่องเพิ่นมาครับก็มาติดตามความฝันของเกซินว่างวดนี้สิเข้าบ่งวดที่แล้วเพิ่นเฝ้าฝันเข้าเน้นๆนะครับเด้อก็มาติดตามไปพร้อมๆกับทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ
ค่ะ สวัสดีค่
ครับ
อ่าสวัส
ะ
สวัสดีครับแม่คัรับ
ดีคร บ
จ้าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
จ้าสวัสดี
ครับ
ค่ะ เก็บร้านแล้วบ่ค่ะแม่
จ้า เก็บร้านแล้ว ฝนมันตกจนสิเก็บร้านแล้วนี่ <chuckles>
โอ้ มื้อนี้ขายดีบ่ค่ะมื้อนี้
ก็ ก็บ่เท่าใด <chuckles>
ฮะ ฝนตกเบิดมื้อเนาะค่ะแม่
เรื่อยๆ จ้าฝนตก
อันนี้ อันนี้คุณ คุณ อั่น แม่ชินเนาะค่ะเนาะ
จ้า ๆ
ค่ะ ผู้ฝันแม่นฝันหมานเนาะค่ะ
จ้า
ฝันบ่เคยพลาด
ตั้งแต่มาอยู่นี่ถูกเป็นประจำเนาะค่ะ
จ้า
พา เอฟ ซี มาตาม มื้อ มื้อนี้ก็ใกล้แล้ว ใกล้เลขออกแล้ว
จ้า
ถือว่าโค้งสุดท้ายเลยเนาะค่ะมื้อนี้ มื้ออื่นก็เลขออก
จ้า
ฝันดีบ่ค่ะงวดนี้มีแนวทางฝาก เอฟ ซี บ่ค่ะ
คันว่าฝันมัน มันก็ ก็สิว่าดีบ่ดีก็บ่รู้ แต่ก็ฝันว่า อั่น ได้กินเนื้อกินก้อยนี่แหล้ว
โอ้โฮ คักแล้วบัดนี้
อืม
กินเนื้อกินก้อยก็กินอยู่เรือนเจ้าของ
โอ้ฝัน อืมครับ
ฝันมันตัวนี้
อ่า กินอยู่เรือนเจ้าของ
อืม
กินเอา กินเอาอยู่ พากันกิน
อืม
แต่บ่รู้ว่าสินั่นบ่ <chuckles>
อืม
อืม
เสียงดังเล็กน้อยด่ากัน
ครับผม
อืม
อืม
เป็นไงครับ
อิหยังล่ะ
เด็กน้อยด่ากัน
อ้าว อยู่ไส
<laughs> ด่ากันแรงเข้ากล้อง
เอาเอาละเอาละเอา
อา
อ้าว
เอาละครับเอาใหม่
เอาละ
เฮ้ย
อืม
อือฮึ
ค่ะ คือฝันว่าได้กินลาบกินก้อย
จ้า
กิน กินอยู่ไสเกาะค่ะ
อยู่เรือนเจ้าของนี่แหล้ว
โอ้ย บ้านเลขที่เท่าใดน้อบัดเนาะ
บ้านเลขที่ก็สองหนึ่งห้า
โอ้
อืม
สองหนึ่งห้า
จ้า
เอาเลขงามอยู่ตัวค่ะ
เออ เลขงามเลขบ้านเลขที่เด้อ
สองหนึ่งห้าบ้านเลขที่
ฝันเที่ยเดียวนี่บ่ค่ะ
ฝันทีเดียวนี่แหล้ว
โอ้ บ่ฝันอีก อืม สองหนึ่งห้านี่คือแนวทาง มื้อนี้คือเก็บร้านแต่เว็นแท้ค่ะมื้อนี้
ฝนตก <chuckles> ก็
<laughs> ปกติเปิดจักโมงปิดจักโมงค่ะ
บ่พื้นอาหารตามสั่งก็เปิดตั้งแต่ฟ้าบ่ทันได้แจ้งพู้นแหล้ว
โอ้ มันมาแล้ว
อืม ฟ้าบ่ทันแจ้ง
อืม อืม
ฟ้าบ่ทันได้แจ้ง ยายเพิ่นเปิดแต่เช้า
ฟ้ายังมืดอยู่เนาะอืมอืม
ยังมืดอยู่เพิ่นเปิด
อืม
อืม
เพิ่นเตรียมตั้งแต่ตีห้าพู้นแหล้ว
คันแม่นปิด
เนี่ย
แต่ว่าตำบักหุ่งนี่บักสองโมง
ร้าน
โอ้
<laughs> พอสายจักหน่อยเช้าหลายคนบ่อยากส้ม
เออ
อืมค่ะ
สายสายค่อยนั่นค่อยเปิดทอดกล้วยตำบักหุ่งนั่นแหล้ว
ค่ะ คันมาทางนี้ก็อุดหนุนได้เด้อค่ะ
อืม
จ้า
เอฟ ซี
ขายอยู่นี่ล่ะบ้านดงช้างแป้นนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อยู่บ้านสร้างแป้นเนาะค่ะ
จ้า
ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้เนาะครับเนาะ
จ้า มาอุดหนุนโลด
ค่ะ ย เสียงดังแหน่จักหน่อยอยู่ติดทางก็เลยเสียงรถเนาะค่ะเนาะ
จ้า ติดทาง จ้ารถมันแรง เสียงมันแรง
ค่ะ
รถแล่นไปแล่นมาปกติธรรมดา
อั่น คุณแม่ชินนี่อายุจักปีล่ะค่ะช่วง
สี่สิบแปดปี
สี่สิบแปดปีแล้วนะคะ คือถูกหลายหลายนี่ถูกจักบาทค่ะคุณแม่
โอ้ย สามตัว <laughs> ซื้อบ่ซื้อเลขคัก
สามตัว บ่ บ่ถูก
ซื้อพอฟัง
อืม
เป็นคนบ่ซื้อหลาย
ถูก อื
เลขท้ายลอตเตอรี่สามตัว
ม แต่ว่าถูก คือซื้อพอฟัง
ซื้อพอฟัง บ่ได้เล่นหลาย
อืม มีไทบ้านเพิ่นมาขอเลขนำบ่ค่ะ
เว้าพื้นขอบ่มีดอก มีแต่บ้านทางไกลแล้วเว้าคุยกันไปก็ซื้อนำกัน ก็ถูกนำกัน
โอ้ ค่ะ คือบ้านใกล้เคียง
จ้าฝันจั่งซั้นจั่งซี้บ่ก็บอกกัน
ที่เพิ่นรู้
ก็ซื้อนำกัน
อ๋อ ค่ะ ฝนตกเนาะ
จ้า
รถแล่นไปแล่นมา คือว่าอยู่ติดทางเลย
จ้า ติดทาง
ค่ะ คันมาทางนี้มากินได้ ขายหยังแหน่น้อค่ะ
อาหารตามสั่ง สั่งได้
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวพร้อมบ่
ก๋วยเตี๋ยวบ่มี <laughs> บ่มีแต่ก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่งแบบพวกผัดกะพงกะเพรานี่ล่ะ กะเพราก๋วยเตี๋ยวธรรมดา
อืม รถเสียงดัง
ทางมันดีเนาะ
ค่ะ
จ้า
ย้ำตัวเลขอีกแหน่ค่ะ เป็น เป็นบ้านเลขที่บ่ค่ะ หรือจั่งใด
บ้านเลขที่สองหนึ่งห้าเลย
โอ
โอ้
สอ้ งหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้าค่ะ
สองหนึ่งห้า
คันแม่นซื้อก็ตัวเดียวนี่แม่นบ่ค่ะ ตัดเอา
อันตัวที่ฝันแม่แม่ตัว
คันโต คันฝันก็ว่ากินก็เก้าอยู่แล้วล่ะเนาะ
โอ
อืม
้
วัวก็สี่ขา
โอ้
กิน
โอ้
ก้อน ก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งมันก็กลมเนาะ มันก็ศูนย์ได้เดะ ตีได้
โอ้
นำ
อืม
สี่เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าสี่ สี่เก้าเก้าสี่นั่นแหล้ว
สี่เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าสี่
อืม
สี่เก้าศูนย์แม่นบ่ครับ
สี่เก้าเก้าสี่
สี่
อืม
เอาตีแบบง่ายง่ายเนาะ
สี่
บ่ต้องตียาก <laughs> เออ
เก้าศูนย์นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับเนาะ
กินมันก็เก้าอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
บัตรสองตัวเด้บัดนี้แม่
สองตัวก็จับใส่กันหกประตูก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อืม
อือ เท่านั้นตั่ว
นี่คือเลขเพิ่นตีออกมา
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแม่นบ่ครับ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อืม
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ สี่เก้าเก้าสี่
ครับ
ค่ะ
จ้า เท่านั้นล่ะ แล้วบ้านเลขที่ก็สองหนึ่งห้าเท่านั้นตั่ว
สี่เก้าเก้าศูนย์สี่เก้าเก้าสี่ โอ้
หน้าจอ
สี่เก้านะครับเนาะ
จ้า
ค่ะ ค่ะ เสียงดังแหน่ก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง
อืม
ครับผม
รถแล่นไปแล่นมา
เด้อค่ะเด้อเพราะว่าบ้าน
กะ
ธรรมดา
แม่ซินก็ติดทางเนาะค่ะ
ติดถนนใหญ่
ถนน
ติดถนนใหญ่ค่ะ
เพิ่นขายของ
จ้า
ครับ
แวะเข้ามาซื้ออุดหนุนเด้อครับเด้อเอฟซี
มื้อนี้ทอดกล้วยคือสิยังบ่น้
ครับ
หมดแล้ว
อค่ะ หมดแล้ว โอ๊ย
บ้านเลขที่
<laughs> ทอดกล้วยหมด
ค่ะ
สองหนึ่งห้า
แล้วมื้อนี้ เหลือมื้ออื่น
เลขความฝันสามตัวก็คือสี่เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่
จ้า
ครับผมครับฝันว่าจังได๋ครับเจ้
ฝันว่าได้กินเนื้อ
ได้กินเนื้อ
กินเนื้อ
โอ
เนื้อก้อนบักใหญ่หนึ่
ครับผม
แบบเราก็ตีง่ายง่ายตามบ้านเราเนาะ บ่ต้องตียากตีซาไปตียากมัน
ครับผม ครับ โอ
เออ
้
ตีง่ายง่ายนี่ล่ะ
ครับ ฝันว่าคนมีคนเอาเนื้อมาให้จั่งซั้นบ่ครับ
แม่น ฝันว่าคนเอาเนื้อมาให้กินนี่ล่ะ
โอ้ ครับผม
กินคักกินแหน่ก็ยังว่าแต่บ่รู้มันสิ
กินคักกินแน่
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทาง
อ้าวฟัง
อืม
ของแม่ซินเนาะ
เอาดีๆเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เจ๊ซิน
กินอยู่บ้านนี่ล่ะว่าติ
กินอยู่เรือนอยู่บ้านนี่ล่ะ
ครับผม
โอ้บ้านเลขที่สองหนึ่งห้า
แม่นสองหนึ่งห้า
ครับ บ้านเลขที่ สองหนึ่งห้าเด้อครับเด้อ
แม่น
ครับผม
สี่เก้าศูนย์นี่คือแม่ชินตีออกมาเอง
สี่เก้าศูนย์ศูนย์สี่เก้าหั้นล่ะ ตีออกมาเอง <laughs>
มั่นใจบ่ครับเจ๊ชุดนี้ครับ งวด งวดนี้มั่นใจบ่
แต่ว่าก็มักศูนย์เก้าเก้าศูนย์เดะ
มักศูนย์เก้าเก้าศูนย์
โอ้มัก
โอ้
อืม
ครับ เอาฟังเอาเด้อครับเด้อ
มักศูนย์เก้าเก้าศูนย์ล่ะ
ครับ
มาศูนย์เก้าเก้าศูนย์งวดนี้ต้องมาอีกเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า
แม่น
ค่ะเอาขอให้มาเด้อค่ะงวดนี้ให้โชคหมานเด้อค่ะเด้อ
<chuckles> จ้า
เฮงๆรวยๆนำกันเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
รวยนำกัน
บัดนี้
เที่ยหมานเที่ยโชคนำกันเนาะ
ค่ะ
คนมากินนำหลายบ่รึกินผู้เดียว
ฮ้าย สิกินนำผัวหั้นแหล้ว
โอ้กินสองคน
สองคน
โอ้ ครับ
ผัวสองคน
กินกับผัวสองคน
มีไผมากินนำก็กินอยู่เรือน กินอยู่เรือนสองคน
โอ้
กินคักกินแหน่
เอาแข็งๆตัวนี้สองคน
ค่ะ ฝัน ฝันแต่โดนแล้วบ่คะแม่
บ่ มื้อคืน
โอ
โอ
ฝันเมื่อคืน้นี่
้
โอ้ยสดๆร้อนๆเลยครับ เอฟ ซี ครับ
แม่นค่ะ
ครับ
อืม
ฝันเมื่อคืน
ครับผม
สดๆร้อนเลยฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่นเนาะ ฝันมาก็พอดี
ครับ
ทีมงานก็มาพอดี สิมา
อา
จ้ามาพอดี
ซอยกินลาบเนื้อเด้อครับ เอฟ ซี บัด
ถือว่าเป็นโอกาสดีที่พ่อไหว
แม่น ถือว่าเป็นโอกาส
ครับผม
<chuckles>
ครับ ก็เป็นโชคทางช่องพร้อมนะครับเนาะ ที่ได้ถ่ายทำเจ้เพิ่น ครับ
โอ้
ครับ สมมุติว่า F F เอฟ ซี เพิ่นมากินอาหารก็สิมีก๋วยเตี๋ยว
บ่ ก๋วยเตี๋ยวสิบ่มี
อืม
มีแต่อาหารตามสั่ง
ก๋วยเตี๋ยวบ่มี มีแต่อาหารตามสั่งเนาะครับเนาะครับ
จ้า
โอ้ ครับ
อาหารตามสั่งข้าวผัดกะเพรา
ครับผม
ปลาหมึกหยังเรานี่ล่ะตามสั่งนี่
มีมื้อหยุดบ่ครับนี่
มื้อหยุดนี่แล้วแต่เจ้าของสิหยุดเอง
อ๋อ แล้ว
โอ้
โอ้
แต่เจ้าของ
ค่ะ
มื้อเจ้าของเมื่อยคือมื้อนั้นหยุด
เออแม่น
ครับผม
ขาย ขายดีหลายจนเมื่อยจนได้หยุดเอง
ครับ คือ คือ
ขายขาย
อืม
คือทางช่องตั้งใจมากินมื้อนี้ก็บ่ได้กินเนาะครับเนาะ
บ่ดี
บ่ บ่ได้หยุด
จ้า
ครับผม โอ
ก็ถึงเวลาเก็บแล้วเดะ
้ครับ
ครับ
ค่ำแล้ว <chuckles>
ครับผม ถึงเวลา
เอาไปสัญญางสิตามสั่ง
<laughs> โอ๊ยย่างตามสั่งมันบ่ไหวเดะ
ครับผม
มันเมื่อย <laughs>
ครับผม <chuckles>
<laughs> ถ้าบ่ซั้นสั่งบ่ให้ต้องย่างก่อนก็ไปตามสั่ง
แม่น <chuckles>
คันให้ เอฟ ซี เล่นก็เน้นคักๆก็คือ เก้าศูนย์ นะครับเนาะ
จ้า
อืม
ครับ
โอ
เก้าศูนย์
้เก้าศูนย์
เก้าศูนย์นี่คือ
ครับ
ค่ะ
ส่วนคือคุณแม่ชินมักส่วนโตนะครับเอฟ
ครับ
ซี
ก็ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวบ่ทันเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ เพราะเพราะว่ามันก็จ่อมือเข้ามาแล้ว
อ่าเพราะว่า โค้งสุดท้ายเด้มื้อนี้
โค้งสุดท้ายเลยครับของเจ๊ซินเพิ่น
อืม
ได้ยินข่าวว่าทางช่องมาตามหาตัวนี่สามเทื่อแล้วยังบ่พ้อ
อืม ฮ้วย
ครับผม
มามื้อนั้นก็บ่ได้เด้อครับเด้อ มามื้อนั้นก็ได้
ครับผม ครับ
<chuckles>
มื้อนี้
มัน
ก็
เออมาเออมามื้อนั้นเพิ่นบ่ฝันว่าซั่น
บ่ฝันเดะมื้อนั้นมา
โอ
ว่ามามื้อนี้เพิ่น
บ่ฝัน
้มามื้อนั้นเพิ่นบ่ฝัน
ฝัน <chuckles>
แต่พอไปแล้วฝันว่าสองศูนย์ลอยลงมา
เออ
ก็ออกสามศูนย์นั่นเดะ
ครับผม โอ
โอ้
้
<chuckles>
ครับ งวดนี้ฝันว่าได้กินเนื้อ
เออ
ครับ
แต่ว่าหลานน่ะฝันว่าสิบแปดร้อยลง
โอ้พูดพูดนี่ปะครับ
โอ้ งวด งวด
แม่น
งวดนี้บ่ค่ะ
งวดนี้ปะครับ
วันนี้บ่ฝันแก
โอ
โอ้
บ่ฝัน้วันนี้งวดก่อน
โอ้
โอ้งวดก่อนฝันว่าสิบ
นี่แกฝัน
ครับ
แปดร้อยโลมันก็เป็นศูนย์แปดเด้
แปดร้อยลงมาลงมาถ้านี่ว่าสองศูนย์ร้อยลงมา
ครับผมอืม
เออ
เขาบนเขาล่างนะตัวครับนี่
อืม
เออพูดแล้ว
มันออกศูนย์แปดเด้
ครับผมอืม
พากันซื้อหนึ่งแปด
เออครับผม
ครับผมก็ขอบบุญขอบคุณเจียสิ้นหลายๆด้วยครับเด้อที่ให้แนวทาง
จ้า
ครับ
เอฟ ซี
ค่ะ
ครับ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะจ้
ผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
า
ับ ครับ สวัสดีครับทั้งช่อง ยิ้มแล้วรวยนะครับ มาติดติดตามช็อตเด็ดความฝันแม่นของเกชินเนาะครับเนาะกับงวดที่แล้วก็เข้าศูนย์สามสามศูนย์ครับเข้าเตรียมเตรียมนะครับเนาะงวดนี้ครับมาติดตามอ่าเจชินเพิ่นว่าฝันว่าได้มีคนเอาเนื้อ เอาเนื้อมาให้เด้อครับเด้อเอาเนื้องัวมาให้ครับ ส่วนเอามาให้อยู่บ้านนะครับเนาะส่วนบ้านเลขที่ของเพิ่นสองหนึ่งห้าเด้อครับเด้อบ้านเลขที่เจชินครับส่วนความฝันของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นตีออกมาครับสี่เก้าศูนย์ครับคันแยกเลนเนาะครับเนาะก็เก้าศูนย์ เก้าสี่นะครับเด้อเก้าศูนย์เก้าสี่ครับที่เพิ่นแยกออกมาให้เนาะครับเนาะครับส่วนบ้านเลขที่ของเพิ่นสองหนึ่งห้าเด้อครับเด้อเกชินเพิ่นฝันแม่นเด้อครับเด้อครับทางช่องก็มา ติดตามหลายเทื่อแต่ว่าเพิ่นยังบ่ฝันเนาะครับเนาะเพิ่นได้ฝันเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับกะความฝันของเพิ่นเนาะครับเนาะก็เพิ่นตีมาให้สามตัวคือสี่เก้าศูนย์แยกเลนก็คือเก้าศูนย์ สี่เก้าเด้อครับเด้อครับส่วนบ้านเลขที่สองหนึ่งห้าครับ มีคนเอาเนื้อมาให้หลายเด้อครับอยู่บ้านอยู่บ้านเพิ่นบ้านเลขที่ก็สองหนึ่งห้าครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ ทางช่องยิ้มแล้วรวยกับกราบขอสวัสดีครับ